ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงรายเดลต้าพาชิมพามาที่ร้านไร่ชาฉุยฟงคงไม่มีใครปฏิเสธว่าถ้ามาเที่ยวเชียงรายที่นี่ก็คือจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะสำหรับไร่ชาฉุยฟงที่นี่นะคะเป็นผู้ผลิตใบชารายใหญ่ที่สุดในเชียงราย ซึ่งเขาทำมาไม่ต่ำกว่า 40 ปีในความที่เรามาถึงตอนช่วงเที่ยงๆอากาศร้อนมากก็เลยต้องขอจัดไอติมเย็นๆเป็นชาเย็นหน่อยนะคะ บอกเลยว่าถ้าอากาศร้อนๆเจออะไรเย็นๆนี่มันได้ชุ่มชื้นหัวใจจริงๆ นี่นะคะเขาไม่ได้มีแค่ของหวานเขายังมีเครื่องดื่ม แล้วก็เขาก็ยังมีอาหารไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยวที่นี่ ราคาอาหารเริ่มต้นที่ 80 บาท ส่วนเครื่องดื่มเริ่มต้นที่ 65 บาทค่ะ เนื่องจากที่นี่เป็นแหล่งที่ขายชาดีที่สุดนะคะ เขาก็จะมีที่จำหน่ายชาให้เราไว้เลือกเป็นของฝากของชำร่วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่สามารถถ่ายรูปไร่ชาฉุยฟงได้ค่ะ บอกเลยว่าเขามีพื้นที่กว้างขวางมากเลยค่ะ ใครที่อยากมาถ่ายรูปกับไร่ชาสวยๆนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ขนม signature ของที่นี่ก็ต้องเป็นโรชาเขียวค่ะ ใครมีที่อื่นแนะนำเม้นมาบอกกันด้วยนะ